สำหรับการเตรียมตัวก่อนจะไปแสดงใช่ไหมครับก็ อย่างแรกเลยก็คือต้องเตรียมเรื่องร่างกายนิดหน่อยเพราะว่า มีแอคชั่นบ้างในภาพยนตร์นะครับก็ ต้อง เผื่อไว้ว่าอาจจะหลาย take หน่อยก็คือฟิตหน่อยก็คือไปออกกำลังกายทั่วไปแล้วก็ยังมีโจทย์ตามโจทย์ของตัวละครก็คือต้องมีการเรียกว่าอะไรอะ ซิทอัพห้อยหัวซิทอัพอะไรเงี้ยครับซึ่ง ผมทำไม่ได้หรอก <laughs> ก็ต้องไปถามเขาว่าเอ้ยถามครูฝึกอะไรเงี้ยครับว่า ทำยังไงใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนอะไรเงี้ยครับก็เริ่มจากเบาๆก่อน จากน้อยๆก่อนก็ใช้เวลา หลายเดือนอยู่ ผมจำได้ช่วงประมาณ ต้นปีที่แล้วครับต้นปี 53พี่เอกโทรมาบอกว่ามีเรื่องนึงอะไรเงี้ยครับแต่มันต้องเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพนะต้องมีตัดผมตัดอะไรเงี้ยครับได้ไหมอะไรเงี้ยพอพี่เอกเล่าให้ฟังปุ๊บอะมันก็แปลกสำหรับเราด้วยเพราะว่าจริงๆการแสดงเป็นมือปืนอย่างเงี้ย ไม่รู้นะผมคนอื่นคิดไงไม่รู้แต่ผมส่วนตัวผมว่ามันยากเราไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอะไรอยู่มันคงไม่มีใครเคยได้เล่นบทแบบนี้มาก่อนหรอก ใครคนหนึ่งซึ่งจะอยู่ๆวันหนึ่งจะเห็นภาพกลับหัวและต้องดำเนินชีวิตต่อไปด้วยเนี่ยในมีทั้งทางซ้อนด้วยคือดำเนินชีวิตต่อไปในแง่ของความขัดแย้งทางความคิด และแถมกายภาพมันก็ยิ่งแบบว่า ประหลาดไปอีกเนี่ยครับ ยิงปืนนี่ก็เคยจับบ้างแต่ว่า ไม่ถนัดหรอกไม่ <laughs> ต่อให้มันเป็นเรื่องหมายความว่าเรื่องน่าสนุกของผู้ชายอะไรเงี้ยนะการยิงปืนแต่ว่า ก็ได้ทีมงานก็จัดให้ไปซ้อม พูดถึงเรื่องการมองกลับหัวก่อนนะครับว่าตอนแรกก็คิดก่อนว่าถ้ากลับมันจะเป็นยังไงการเดินจะเป็นไงการมองจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็คิดแบบธรรมดาธรรมดาก่อนผมก็ลองถ่ายรูปดูก่อนหรือเอารูปถ่ายเนี่ยมากลับหัวดูเอาทุกสิ่งทุกอย่างมากลับหัวดูที่บ้านก่อนการทำงานทุกครั้งอะครับมันจะเหมือนเริ่มต้นใหม่เพราะว่า แต่ละเรื่องเนี่ยมันจะมีทิศทางที่ต่างกันเรื่องนี้ก็ต่างกันครับเรื่องนี้ก็จะไม่เหมือนนางไม้ไม่เหมือนหนังสั้น ก็จะต้องมาเริ่มเรียนรู้กันใหม่ว่าพี่เอกต้องการอะไร ในส่วนของการเวิร์กช็อปใช่ไหมครับก็ เราก็โอเคละเราก็ทำการบ้านมาแบบที่เราอ่านแล้วเราเข้าใจ มันจะมีความชัดเจน ในความต้องการของพี่เป็นเอกอ่ะอันนี้มันจะมีภาพที่ชัด มี ลักษณะของตัวละครที่พี่เป็นเอกเขาเห็นมันพี่เป็นเอกก็มีภาพที่เห็นมาเราก็มีอะไรเราก็มาเหมือนมาผมก็เล่าให้ฟังว่าผมรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยครับ จะบอกว่าในคราวนี้เหมือนมีความ เข้มข้นในการกำกับการแสดง เยอะผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า วันหนึ่งต่อให้คุณมองเห็นกับหัวเมื่อผ่านไป10 วัน 20 วันเดือนหนึ่ง มันร่างกายคนมหัศจรรย์ต่อให้เราเห็นกับหัวเราจะประสาทสัมผัสของเราผ่านเวลาไป1 เดือน1 2 เดือนเนี่ยมันจะปรับได้นี่แหละที่มาที่ไปของเรื่องทำไมถึงเป็นฝนตกขึ้นฟ้าอะไรด้วยครับ ความรู้สึกส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่า จากการได้อ่านบทแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นหนังที่ ดูแล้วสนุกนะสนุกในที่นี้หมายความว่า คนที่ไปดูน่าจะได้เดินทางไปกับตัวละครอ่ะไม่รู้นะส่วนตัวผมอ่านแล้วผม ได้อะไรบางอย่างกับมันอะแต่ว่า ก็ให้คุณผู้ชมไปดูก่อนแล้วกันครับว่าคุณผู้ชมจะได้อะไรแบบที่ผมได้หรือเปล่า